สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิพวรรณคำวังรับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปพบกับอาชีพที่ชาวตำบลอ่างหินของเราประกอบเป็นอาชีพค่ะ นั่นก็คือการปลูกดาวเรือง ทุกคนสงสัยใช่ไหมคะว่าการปลูกดาวเรืองเนี่ยมีวิธีการปลูกแล้วก็การเก็บแล้วที่สำคัญราคาเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เราจะไปพบกับแขกรับเชิญของเรา ไปกันเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
ครับผมชื่อพัฒน์สินทบครับ อยู่หมู่4ตำบลหินอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี
ก่อนอื่นหนูขอถามก่อนว่าการปลูกดาวเรืองเนี่ยลงทุนประมาณเท่าไหร่คะ
มันอยู่ที่ ตอนซื้อเมล็ดพันธุ์มามันอยู่ที่พันละ800 บาท
พันละ800อ๋อ
ก็ปลูกอยู่4-5 พันต้น
แล้ววิธีการปลูกล่ะคะ มีวิธีการยังไงบ้าง
เราเริ่มทีแรกใช่ไหมเราเพาะเบี้ยเสร็จแล้วก็มาเตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้วก็วางระบบน้ำพอระบบน้ำเสร็จเราก็รอเวลาช่วงที่ว่าเบี้ยที่ว่ากล้ามันนะ18 ถึง 20 วันใช่ไหมพอได้20 วันแล้วเราก็เอามาลงแล้วคราวนี้ก็ดูแลไปเรื่อยๆมันก็ เนี่ยมันก็ เหมือนกับที่ว่าเราปลูกปกติอ่ะ
อืมแล้วก็ รอเก็บดอกอย่างเดียว
ใช่แล้วระวางต้นก็30 เซนถึง50 เซน
อ๋อ30 เซนถึง50 เซนแล้วดินนะคะ ดิน
ดินนี่ยังไงก็ได้เพราะว่า
ยังไงก็ได้
ดาวเรืองไม่ยากขออย่างเดียวว่า ปุ๋ยยา ฮอร์โมน
อ๋อค่ะ
อย่างน้อยจะลืมกันเชื้อราถ้าเชื้อราเข้าแล้วหมดแน่
วิธีการ ส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีตุ๊กแกรับอยู่ที่ตลาดนัดโคกกะเพราเราเอาไปส่งตอนตี 5เช้ามืด
อืม แล้วราคาล่ะคะอยู่ประมาณเท่าไหร่เอ่ย
ถ้าดอกโบ้ก็บาทหนึ่งดอกใจ70กลาง50และเล็ก30แบบนี้ดอกละบาท
อันนี้คือจัมโบ้
ผู้จัมโบ้
อ๋อค่ะ แล้วอันไหนคือไซส์รองลงมา
ให้ลองมาก็เบอร์ใหญ่เบอร์ใหญ่นี้70ตังค์
ใหญ่ อืม
ต่อดอก รองเบอร์รองเบอร์กลางเบอร์กลางอย่างนี้ 50เล็กเลยแบบนี้30
อ๋อ ก็คือมีจัมโบ้ มีใหญ่
ใหญ่กลางเล็ก
กลาง แล้วก็เล็ก มีทั้งหมด4ไซส์ราคามันก็จะแตกต่าง
ใช่ แตกต่างกันไป
อืม เก็บครั้งหนึ่งนี่ได้ประมาณสักเท่าไหร่
เก็บครั้งแรกไปได้ 4,000 เก็บสองเก็บงวดต่อไปก็ได้ 10,000 ถึง 20,000 ดอก
อ๋อ แล้วเก็บครั้งหนึ่งนี่เว้นระยะการเก็บไหมคะ
เว้น2 วัน
เว้น2 วันเก็บทีหนึ่งแล้วถ้าสมมติว่าคนจะเริ่มปลูกครั้งแรกนี้มีเทคนิคอะไรแนะนำไหมคะ
มันก็ไม่ยากนะมันก็ทำกันพื้นบ้านเราเลย
เทคนิคการทำให้ดอกใหญ่ มันอยู่ที่ปุ๋ย
ใช่ปุ๋ยกับฮอร์โมน
กับฮอร์โมน วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเรามากเลยนะคะ
ต้องขอขอบคุณ
ส่วนใครที่สนใจในอาชีพนี้แต่มีข้อสงสัย คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ